สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ BANNOX CHANNEL ครับ มื้อนี้มาอยู่ที่โนนสวนครับ โนนเถียงนานะครับ ที่สิพาพี่น้องเข้ามาชมนะครับ ฝั่งทางทิศใต้กับทิศตะวันตกก่อนนะครับ ว่ามันมีหยังแหน่เนาะ ทางพุ้นที่เฮาเข้ามานะครับ มื้อนั้นพาพี่น้องมาเปิดเตาเผาถ่านนะครับ เผามา อ้อมมาตรงนี้นะครับ เป็นโอ่งแดงนะครับ โอ่งเก็บน้ำ ทุกมื้อนี้เพิ่นเปลี่ยนระบบการกักเก็บน้ำดื่มนะครับ น้ำกิน แต่ก่อนเพิ่นรองน้ำฝนเอา ซุมื้อนี้เพิ่นปรับเปลี่ยนไปนะครับ ใช้ตู้หยอด ใช้ซื้อกินนำ ก็เลยขอเพิ่นนะครับ ขอเพิ่น แล้วก็มีติดไม้ติดมือให้เพิ่นนำแหน่นะครับ นี่มาเพื่อที่สิเป็นหม่องพักน้ำนะครับ หม่องกักเก็บน้ำไว้ เวลาเฮากระจายน้ำลงไปรดพืชผักทางพุ้นนะครับ ให้มันมีน้ำ ปริมาณน้ำที่พอได้ใช้ได้สอยนะครับ เพราะว่าอยู่ในจุดนี้นะครับ คือฝั่งของลำน้ำเสียวที่ผมพาพี่น้องไปเบิ่ง ซึ่งหน้าแล้งนี่ก็แล้งอีหลี แล้งจนบ่มีน้ำสิใช้ครับ พืชผลที่เฮาปลูกไว้ก็บ่ได้เป็นเต็มเม็ดเต็มหน่วย ก็เลยหาวิธีการที่สิกักเก็บน้ำไว้ได้ใช้โดนที่สุดนะครับ แล้วก็อีกจั่งหนึ่ง ในส่วนของพื้นที่ตรงนี้ก็อยากให้มีเป็นระบบจัดการน้ำก่อนหมู่ล่ะนะครับ ก่อนสิเฮ็ดหยังเกิดขึ้น แต่ว่าทุนทรัพย์มันก็ยังบ่คงที่นะครับ บ่มีที่สิมาต่อเติมเพื่อที่สิสร้างเป็นนั่นหม่องกักเก็บน้ำให้ได้ใช้นะครับ แต่ก็มีผลผลิตที่สิพอได้เป็นรายได้เสริม หรือว่าไว้ถ้ากินไว้ถ้าใช้ในครัวเรือนได้นะครับ ที่ย่างเข้ามา ตรงนี้ก็เป็น บ่ว่าสิเป็นนะครับ พืชผักสวนครัวเฮานี่ล่ะนะครับ ใบบักกูด ต้นบักฮุ่ง ต้นมะละกอเฮานี่ครับ อันนี้พ่อลาวได้ต้นสังมา ต้นนี้ต้นสังนะครับ มาพาพี่น้องมาชม อาจสิภาพบ่ชัดปานใด แสงก็เริ่มหมดไปแล้วนะครับ เป็นช่วงเวลาสัก 6 โมงแล้วนะครับ 6 โมงแลง สิ 6 โมงครึ่งไปแล้วนะครับ อันนี้ต้นพร้าว พ่อลาวว่าบักพร้าวน้ำหอมล่ะ ลองเบิ่งครับ จักสิเป็นจั่งใดนะ โนนตัวนี้เป็นบ่อใหม่ที่ตัวนี้ใช้รถไถเพิ่นดุดให้ ตอนแรกว่าจะจกตรงนั้นขึ้นให้มัน ให้จากบ่อใหญ่นะครับ จากสระใหญ่ตรงนั้น เป็นบ่อยาว จกมานี่บัดปีนั้นมีทุน มีทุนก็หยิบยืมมาล่ะครับ มีทุนว่าสิเฮ็ดเป็นบ่อน้ำใหญ่กักเก็บไว้เพื่อที่สิได้สร้างผลผลิต แต่ว่ามาติดกับพายุเข้า แล้วเพิ่นเฮ็ดงานบ่ได้ กลับกลายเป็นว่าบ่มีหยังเกิดขึ้น แล้วก็ทุนในส่วนนั้นหายไป ทุนในส่วนนั้นหายไปก็เลยได้ส่ำนี้ แล้วพ่อเลาก็ดุดตัวนี้ขึ้น พอให้มันเป็นหนองได้หน่อยหนึ่ง ครับ ช่วงบรรยากาศแลงๆ พามาบุกป่าพริกนะครับ เนี่ย รับประกันความเผ็ดครับ สุดยอดเลย แต่ละเม็ดนี่ ป๊า ผมว่าออกหูทวนๆ เลยค่ะ จะมีเขือ บักเขือนี่ครับ บักเขือเฮา นี่ครับ ปลูกแซมกัน เนี่ย เป็นบักพริกเฮานี่ครับ พามาเบิ่งงามๆ ครับ เก็บกินก็บ่ทัน ยายพี่ยายน้องไปนำ ใกล้สิฮอดบุญข้าวสากแล้ว ก็อาจสิได้ใช้งานแล้วล่ะ เนี่ยครับ บักเขือ กินบ่ทัน กินบ่ทันแล้วก็มันบ่แม่นตลาดที่สิพอได้ขายให้พี่ให้น้อง พาบุป่าบักพริกเลยครับ เนี่ย เป็นบรรยากาศแลงๆ ครับ เสียงเขียดเสียงกบร้อง ฮ้องระงมครับ ช่วง 2-3 มื้อหว่างหั้นก็ฝนตกมา จากวันที่ 18 นะครับ 18 สิงหา มาฮอดมื้อนี้ 24 ก็เป็นฮู้ว่าเงียบๆ ไปแล้ว แจ้งๆ ไปฮอดประมาณวันที่ 22 นี่มั้งครับ 21 22 เนี่ย ครับ ส่วนตรงนั้นนะครับ เป็นไฮ่นาเก่าแหละ แต่ว่าพี่น้องสังเกตไปก็จะมีกองไม้หน่อยหนึ่งนะครับ เป็นก่อนหน้านี้ก็ลงถั่วฝักยาวครับ ลงถั่วฝักยาวกับป่าข้าวโพดนะครับ ก็พอได้กิน เหลือกินก็ได้ขายอยู่ครับ แต่ว่าที่ผมบอกก็คือ ระบบจัดการน้ำมันบ่ค่อยโอเค มันบ่ทันเวิร์กอะ ผมว่า อยากมาปรับให้พ่อลาวได้เฮ็ดนะครับ อยู่เบิดปีอยู่ แต่ว่าเวลาน้ำมาบัดทีนี้ว่า จากสะพานตรงพุ้นมา เวลาน้ำมาปึ๊บเนี่ย บ่ว่าแต่ของหมู่นี้ครับ ไปนำน้ำเบิด ปลาหมู่นี้ครับ ปลาดุกปลานิลหมู่นี้ลงซุปี ลงซุปีก็บ่ได้พอได้กิน ไปนำน้ำเพิ่นเบิดเอาโลดนี่ ก็มีต้นบักแข้งหน่อยหนึ่งนะ บักแข้ง บักมะเขือพวงนี่นะครับ มีหน่วยอยู่เด้นี่ ครับ ตรงนั้นก็มีตะไคร้ หัวจิงไคร้ครับ หัวจิงไคร้บ้านเฮานี่ล่ะ เป็นพืชผักสวนครัว ปลูกไว้พอได้อยากได้กินอยู่พี่น้อง เนี่ย บักหุ่งปลูกแซมไปนะครับ ฝั่งสระ พามาเที่ยวฝั่งสระนี่ เอ้า บักเขือ สิเป็นเฒ่าแล้วล่ะครับ พ่อลาวอาจจะเก็บเป็นพันธุ์มั้งนี่นะ เนี่ย เฒ่าๆ แบบนี้ครับ อาจจะเก็บเป็นพันธุ์ เอาหน่วยเอาหยังมา หรือว่ากินบ่ทันบุนี่ ครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงรถลาว ว่าสิอ้อมไปหาลาวอยู่ฝั่งทางนั้น บัดบ่แม่นเข้าในบ้านแล้วบุ เห็นลาวเอารถไถน้อย รถไถนามาดุดตัวนั้น มาไถนา สิแม่นเพิ่นสิหว่านข้าวแล้วติ <laughs> เดือน 9 มาหว่านข้าว สิพอเดือน 10 แล้ว มันเฮ็ดบ่ได้ตรงนี้ครับ มันเป็นนาเอียด <laughs> นาบ้านแล้วครับ มันอยู่ใต้บ้านอยู่ แต่ว่ามันก็อยู่ใกล้แม่น้ำนำ ลำน้ำเสียว เวลาน้ำมาปึ๊บท่วมก่อนหมู่ ท่วมทุกปี ท่วมทุกปีครับ บริเวณนี้ท่วมทุกปี บัดยามท่วมบัดนี้ ผักบุ้งพี่น้อง ผมว่าช่วงน้ำท่วมมา ผมก็อยากเฮ็ดนาผักบุ้งเพื่อที่สิมีรายได้ในช่วงน้ำท่วม ผมคุยอยู่ ผมคุยกับพ่ออยู่ว่า มันสามารถเฮ็ดได้บ่นะครับ ยามนี้เราก็ปลูกผัก ปลูกหญ้าก็ปลูกอยู่ทุกปีนะครับ อยู่คันแทนาอยู่หยังนี่ หญ้านี่เอามาปลูกทุกปีนะครับ เฮ็ดบ่ได้ครับ เฮ็ดนาบ่ได้ เฮ็ดนาแล้วก็คันแห้งแล้งก็บ่มีหยังเลย น้ำบ่มีใส่ น้ำบ่มีให้ คันแม่นน้ำมาก็ท่วม นี่ ทางนั้นก็โนนเถียงนา เป็นเทิบพอได้พักนะครับ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศแลงๆ นะครับ กับป่าพริกนะครับ ป่าพริก ป่าบักเขือนะครับ พอได้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศทางร้อยเอ็ดเฮานะครับ ทางอำเภอหนองฮี แล้วมื้อหลังนะครับ ฝั่งทางพุ้นมันมีหยังผมสิพาแวะเข้าไป หรือว่าพ่อลาวสิมาตกกล้าใหม่ หรือว่าลาวสิหว่านทางพุ้น เห็นลาวไถอยู่ เอารถไถน้อยเข้าบ้านแล้วครับ ว่ามีหยังแหน่นะครับ ผมสิพามาเลาะใหม่ มื้อนี้ค่ำแสงก็หายแล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับ สิพาแวะชมทั่วเนินหนองนี่แหละครับ เนินเถียงนานี่นะครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องซอยเชียร์นะครับ BANNOX CHANNEL นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ ช่องไว้เพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ ว่ามื้ออื่น มื้อต่อๆ ไปนะครับ ว่าสิพาไปเบิ่งหยังแหน่นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม